สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็อยู่เทศกาลอาหารญี่ปุ่นเซ็นทรัลเวสเกต นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูอาหารญี่ปุ่นกัน น่ากินทุกอย่างอาหารญี่ปุ่นนี่เขาบอกอร่อยที่สุดนะคะ ถ้าไปกินที่ญี่ปุ่นได้จะ อร่อยมากแต่ชีวิตนี้ไม่รู้จะมีกระตังไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาเดินดูก่อน นี่ของฝากยอดนิยมจากฮอกไกโด เรามาดูกัน หุยขนมน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูขนมมาจากญี่ปุ่นน่ากินทั้งนั้นเลย
ที่นั้นไปอ่ะ
ไอศกรีมก็น่ากินค่ะดู ไอศกรีมน่ากินจังเลย ไอศกรีมน่ากินมากเลย นี่ค่ะ ที่เมียเลยนะ ค่ะ ฮอกไกโดเลยเดี๋ยวเดินต่อเดินต่อ นี่ จ้า เมื่อกี้มาแล้ว อะไรนะเรียกอะไรนะ ซุปมิโซะนี่ค่ะเขามีสำเร็จรูปไปชงกินได้เลยพี่ถ่ายนะพี่ถ่าย น่ากินทุกอย่างเลยของญี่ปุ่นอร่อยทุกอย่างเลย ชอบมากเดี๋ยวเดินดูกันนะ นี่ค่ะขนมเค้กก็น่ากินมาก มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะมาออกร้าน น่ากินทุกอย่าง ค่ะนี่ค่ะ อ๋อมีเบคอนวาง กะหล่ำปีใส่ไข่คลุกไข่
กะหล่ำปีมีแป้งมีไข่ผสมกัน
มี เหรอ โหน่ากินมากเลยทำร้อนๆดูค่ะนี่ค่ะอาหารเขา วันนี้เทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะออกร้านหมดเลยนะคะ ดูปลาก็น่ากินเนี่ย น่ากินทุกอย่าง
ใช่ค่ะเป็นไก่เทริยากิ
เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อ
กล่องละ100 บาทค่ะซาบะก็100ค่ะลูกค้า
พี่ชอบพี่ต้อยชอบพิซซ่าญี่ปุ่นน่ากินมากเลยดู ผักทำอร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อกัน ตรงนี้ก็เป็นข้าวนะคะนี่ค่ะให้นั่งกิน ได้เลยนะคะนี่ค่ะเยอะเลยออกร้าน นั่งกินได้ อันนี้หมูย่างซอสนะคะ เจเจกริลนะคะนี่ค่ะน่ากิน ใครชอบอาหารญี่ปุ่นมาที่นี่เลยนะคะเยอะๆมากเลยเวสเกตเนี่ยมีคนละครึ่งด้วยนะคะ ดูน่ากินทุกอย่าง เดี๋ยวเดินดูต่อ นี่ก็น่ากินค่ะ2 ชิ้น 100นะคะ
2 ชิ้น 100 บาทนะครับ
ค่ะ โอ้ใหม่ๆน่ากินมากเลย
แซลมอนสไปซี่ขายดีนะฮะ
อร่อยเต็มคำนะคะ
อร่อยเต็มคำเลยน้องบอก ดู น่ากินทุกอย่าง
ก่อนได้ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นญี่ปุ่นต้องไปเที่ยวงานวัดได้กินเลย
ใช่ใช่เป็นลักษณะงานวัด
อ๋อเขาไม่มีตามร้านนี้เป็นโมจิเอาย่างนะคะดูย่างกระทะน่ากินมากเลยเนี่ย
มีสี่รสชาตินะคะรสไหนดี
อ๋อสี่รสชาติ เนี่ยเหรอคะรสตามที่โชว์เลยเหรอคะเนี่ยค่ะ
ค่ะแยกแต่ละรสค่ะ
อ๋อ พอย่างเสร็จเขาก็จะมีไอ้นั่นให้หน้าให้อีกทีหนึ่ง
ราดเลยค่ะ
หอมเลย
ค่ะมีทาราชิกับถั่วแดงนะคะได้เลยมีทาราชิกับถั่วแดงนะจ๊ะหนู
น่ะเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเดินดูก่อนน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะดู โมจิย่างเพิ่งเห็นของจริงวันนี้ค่ะนี่ค่ะ ดู
ก่อนได้เลยนะคะย่างใหม่ๆนะคะ
นี่ก็มีให้นั่งทานนะคะนี่ค่ะนั่งทานตามซุ้มตามล็อกนะคะอาหารนั่งทานนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเทโกยากิก็มีนะคะนี่ค่ะโห มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะนี่ร้านค่ะ ร้านเขาเป็นญี่ปุ่นหมดนะคะ ดูน่ากินทุกอย่าง มาจากญี่ปุ่นหมดนะคะออกร้านรับคนละครึ่งด้วยนะเนี่ย น่ากินทุกอย่างเลย เดี๋ยวเดินดูก่อน อันนี้พี่ต้อยก็มาอยู่หน้าร้านขนมน้องเอมมี่นะคะ นี่ค่ะ ดารานะคะนี่ค่ะน้องเขามี ทำขนมน่าทานทุกอย่างเลยอะค่ะดู
ขอบคุณค่ะที่รีวิว
ดูดิ น้องเอมมี่ นี่ค่ะ น่ากินทุกอย่างเลย ดู ชื่อร้านน้องนะคะนี่ค่ะ only เอมมี่นะคะ ตั้งชื่อน่ารักด้วย โอเคเดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะค่ะ ค่ะ ขนมน่ากินทุกอย่างวันนี้พี่ต้อยก็อยู่หน้าร้านขนมโตเกียว อ๋อนี่ขนมโตเกียวมีไส้ตามนี้ ชิ้นเท่าไหร่คะ
ไส้วันที่ละ20 บาท
อ๋อเลือกไส้ได้เลยอันนั้นเป็นตัวอย่างหรือว่า อ๋อตัวอย่างจะเป็นอย่างนั้น
แป้งสูตรญี่ปุ่นนะคะแป้งนำเข้านะคะลูกค้า
แป้งนำเข้าเลย อ๋อมี3ไส้
มีทุกไส้ทั้งหมด15ไส้นะคะลูกค้าเมนูด้านหน้า
อ๋อ
เราแค่โชว์3ไส้
อ่า
อันนี้ไส้กล้วยข้างในจะเป็นกล้วยตากนะคะข้างนอกเป็นไส้เป็นนะคะ กล่องเล็กก็65กล่องใหญ่ก็120
นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ต้อยก็ซื้อแบบกรอบไปด้วยนะโตเกียวแบบกรอบอันนี้ไส้กล้วยเขาบอกอร่อยมาก มาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะน้อง
แป้งสูตรญี่ปุ่นค่ะแป้งนำเข้า
นำเข้าเลย แป้งนำเข้าเลยนะคะดู น้องยังพูดไทยไม่ชัดเลยดูดิ <laughs> คนขายนำเข้าเปล่าคะ รับคนละครึ่งด้วย ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามากินขนมโตเกียวนำแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะ หูน่ากินมากเลย เขาจะมีไส้สดเลยนะคะนี่ค่ะ ไส้เผือกไส้ ครีมไส้ฝอยทองนะคะ สั่งไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราสั่งแบบแห้งไปด้วย ค่ะ โอเคนะคะ bye bye ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ bye น่ากินมาก